ใครมีปัญหาต้นขาใหญ่ยืนโพสท่านี้เอาอยู่ค่ะ เพียงแค่วาดเส้นตรงไว้ในหัว และยืนให้ส้นเท้าอยู่บนเส้นเดียวกัน ขาจะเรียวยาวขึ้นมาทันที และยังช่วยให้หลังตรงดูสง่า เป็นเทคนิคที่น้ำฝนภักดี ครูพัฒนาบุคลิกภาพชื่อดัง เติมความมั่นใจให้โมจิรัชยาสิริมงคลนาวิน มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส 2016 ที่ใกล้ขึ้นประชันโฉมบนเวทีมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนในอีกไม่ถึงเดือน เชื่อมือครูสาวเพราะ train หนักเรื่องการพูดจนนางงามรุ่นพี่ปอยตรีชฎาได้ชื่อว่าฉลาดตอบ ทั้งหมดเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของนางงามที่พลาดไม่ได้แม้แต่น้อยค่ะ
คืออยากได้ความมั่นใจค่ะ แล้วก็อย่างที่อยากได้ก็คือ inner จากภายใน เวลาเราพูดแล้วก็เวลาเราเดินอะไรเงี้ยอยากให้แบบว่าทุกอย่างมัน perfect ค่ะ เราตอบคำถามไม่ได้ดีแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งเรื่องการพูดแล้วก็อักขระการพูดอักษรอะไรเงี้ยเราพูดไม่ชัดเจนแล้วด้วยที่น้ำเสียงหนูอะมีความแบบว่า เสียงไม่หนักแน่นแล้วก็แบบว่าดูมีความประหม่าหนูก็เลยคิดว่าแบบอยากปรับ ข้อที่เราแบบว่าด้อยอะค่ะ ให้มันดีขึ้นค่ะ
ณตรงนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ว่าใครจะควบคุม สติตัวเองให้มันดูตื่นเต้นน้อยที่สุดอะได้เชื่อว่าทุกคนมันต้องถูกเทรนมาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะมีสักกี่คนที่ควบคุมให้ตัวเองดูปกติและนำทุกอย่างที่เคยเรียนเอามาใช้นะเพราะฉะนั้นเสน่ห์ก็จะอยู่ที่ว่าใครปกติสุด <laughs> ก็จะเป็นคนที่ธรรมชาติสุดพูดก็จะเป็นธรรมชาตินะคะก็ได้ใช้สมองแบบเป็นธรรมชาติได้เป็นตัวของตัวเอง มันไม่อยากได้อะไรที่เฟกหรือมันไม่จริงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีให้ความเรียวมันมาอยู่กับความน่าดู
งานยากแค่ไหนก็ส่งมาที่ครูฝนได้ ยิ่งเป็นการปั้นดินให้เป็นดาวในเวลาอันสั้น ปั้นมากับมือทั้งแนทอนิพร Miss Universe Thailand 2015 งวดหนักจนเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายบนเวทีระดับโลก
Miss Universe. What do you think?
ชลิตาส่วนเสน่ห์ Thailand
รวมถึง Miss Universe Thailand คนล่าสุด น้ำตาลชลิตา ฝึกหนักตั้งแต่ท่าโพสท่า
Thailand began working in the fourth grade to help support her family.
เดินที่ต้อง สะกดทุก สายตาไม่ว่าจะชุดราตรีชุดว่ายน้ำต้องชู
This 22-year-old says her family's financial struggle.
เสน่ห์แตกต่างกัน สวยดูแพงจนเข้ารอบลึกสุด 6 คนสุดท้ายบนเวทีสากล
Thailand is currently studying various strains of bacteria as a biology major in her college.
ซึ่งเทคนิคที่ครู ฝนย้ำกับทุก คน คือไม่ใช่แค่เดิน แต่ทุกย่าง ก้าวต้องตั้งเป้าหมาย
In the past, she volunteered at an orphanage,
และส่งความรู้สึกไปให้ถึง ผู้ชมให้ได้
drawing and playing games with the young children.
ทุกครั้งที่ตาที่เดินเนี่ยคือจะมีจุดหมายดูมีเป้าหมายและดูสื่อสารตลอดเช่นสวยไหมคะ
Thailand.
อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่คนบอกโอ้ยตายแล้วละลาย ผู้หญิงด้วยกันยังชอบเลยอะไรพวกนั้นครูคิดว่านั่นแหละคือการสื่อสารซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนางแบบดารานางงามคือมันต้องมีต่อให้ครูไม่พูดแต่ถ้าตาครูพูด มันก็พูด
คนที่เข้ามาปรึกษาเรื่องบุคลิกภาพกับครูฝนก็จะมีทั้งคนที่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการที่จะปรับในส่วนที่ตัวเองรู้ปัญหาตัวเอง ขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่มคนค่ะที่เหมือนกับว่ายังต้องการให้ครูเนี่ยมาสแกนให้เนาะมาดูให้ว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาอะไร แล้วก็อยากจะปรับอะไร
ค่ะ
อย่างถ้าเป็นเก่งแบบนี้ ครูมองว่า อย่างแรกเลยที่ควรปรับเราต้องดูยังไงอะคะ
ต้องเดินให้ครูดูก่อน
เดินให้ดูก่อน
นะคะใช่ครูจะได้เห็นว่าท่วงท่าลีลาในว่าเวลาการเดินเนี่ยแขนแกว่งไหมนะคะ
ค่ะ
ขากางไหมอะไรยังไงนะแกนหลักของร่างกายเป็นยังไงงั้นโชว์เลย
ต้องเดินโชว์เลย
ค่ะ มีรันเวย์สั้นๆอีกรอบหนึ่งค่ะใช่จริงๆต้องเดินเยอะมากนะคะเฟิร์ฟเฟิร์ฟ นะอันดับแรกเลยคือ balance ของร่างกาย
ไม่มีเลยใช่ไหม
เธอถ้าไม่มี balance ของร่างกายตัวจะลอยๆเดินแล้วไม่มีน้ำหนักของครูครูจะคิดว่ามีด้าย4เส้นให้นักเรียนคิดว่ามีด้าย4เส้นดึงที่ลำตัวเส้นแรกเส้น2 3แล้วก็เส้นที่4อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นไหล่ก็ต้องแผ่ออกเล็กน้อยเส้นที่4ดึงมาด้านหลังนั่นจะต้องเกิดการเอนหลังเล็กน้อยเพื่อเวลาเรายืนเนี่ยมันจะเห็นเป็นตัว
อืม
S
ค่ะ
เข้าใจไหมแล้วจะไม่มีคำว่า หลังค่อม
อื
นะคะแต่ไม่ใช่แอนนะคะแค่เอนหลังเพราะฉะนั้นเอนหลังเนี่ยมองด้านข้างปุ๊บมันจะดูสง่าเห็นไหมเวลาที่เดินคนที่ยืนเนี่ยจะรู้สึกว่าอุ้ยจานทำไมเอนหลังเยอะจังแต่จริงๆแล้วมันคือพอดีหูกับไหล่ต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน
ม ค่ะ ค่ะ เป็นครูสอนพัฒนาบุคลิกภาพมา 13 ปี ทุกวันนี้มีผู้ให้ความสำคัญของบุคลิกภาพมากขึ้น ซึ่งถือเป็นหัวใจที่สร้างความมั่นใจค่ะ สร้างภาพลักษณ์ให้โดดเด่นเสริมเสน่ห์ให้ตัวเอง ฝึกมาดีมีความพร้อมไม่ว่าจะทำอะไรก็มีชัยไปกว่าครึ่ง การดาย้ำบุญเรือง ThaiPBS รายงาน